จะไม่น่ารักแล้ว หยุดเอา ฉันจะ
ไอ้ยฉันจะฝากหน้าให้เธอได้ไง
ฉันจะเท่แล้ววันนี้
แต่เอ
วันนี้ฉันจะเท่แล้ว
โอเคโอเค ฉันตามใจเธอเกิน
อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ถ้าวันไหน เอ่อ ถ้าวันไหนแบบเรียกว่าอะไร มาทำงานเช้า มาทำงานก่อนเวลาก็จะมีเวลามาไลฟ์
เนี่ยเห็นไหมผมมันโดนเนี่ย
ไม่เป็นไรก็โดนนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่ารักเกิน
มันก็ต้องมีกิฟต์
เมื่อวานมันมัน cute over cuteness overload เหรอ
เดี๋ยวฉันให้แฟนคลับเธอส่ง กิฟต์น่ารักน่ารักมาให้ฉันดีกว่า
กิฟน่ารักน่ารักอ่ะ
วันนั้นฉันเห็นในในแพทในอินเทอร์เน็ตที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยคาดผมใช่ปะแล้วมันก็เป็นแบบ
ยาวมาแปะฉันก็พอ
เอาไปติดไว้อย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่มันเป็นหนูอ่ะตัวไอ้เนี้ย คือหนูอะมันถือมีด
บอลชี้ชี้เหรอ
ไม่ใช่หนูมันถือเออแล้วคาทูอีอ่ะ
อ๋อที่ที่มันเป็นเชฟปะ
เออแล้วแล้วแล้วมือมันอ่ะเป็นที่คีบพอเวลาเราคาดผมเสร็จใช่ปะผมเธอมันก็จะไป
เออจะคีบคีบผมเลย
เออฉันอยากได้นั่นน่ะเราจะซื้อ
นี่ได้ยินแล้วนะทุกคนนะ
ฉันจะซื้อมาที่ผมเธอ ไลฟ์อีกแล้ว
เอาอีกแล้วพี่ฟินมา say hi หน่อยเร็ว
ว้าย ฟิน
กราบเรียน lady ฟิน
เห็นไหมล่ะอีฟินอ่ะ
เดี๋ยวนี้เล่นตัวแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาดังแล้วเดี๋ยวนี้ lady เขาดังแล้ว เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงผมปะเนี่ย
ไม่ได้ยิน
อ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมเขาบอกว่าเจมปิ่นไมค์ปะ ได้ยินผมปะเนี่ยได้ยินผมปะครับ
ก็เธอปิดไมค์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ได้ยินยัง
You hear me อ๋อได้ยินได้ยินเขาบอกเขาได้ยิน Can you speak English? Yes. Yes sir. I cannot speak English. <laughs>
บางทีฉันก็ นึกว่าเธอหลอกว่าพูดเป็น
หลอกก็พูดเป็นเหรอ
เธอไม่ยอมพูดให้มันแบบ เธอชอบพูดแกล้งอ่ะ
เอา เธอไปดู Standard Pop ไป อุ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยยังพอไม่ได้ <laughs> โอเคไม่ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ อะไรนะครับ ชุดดูฝั่งนู้นไม่เห็นแล้ว อุ้ยสวัสดีครับพี่นุก
นกกี้ วี ไอ พี เหรอ
นุกกี้ วี ไอ พี is here
ตอนนี้ไม่ปากแห้งขนาดเนี้ย
งั้นก็ทาลิป ไม่เอาเดี๋ยวทาลิปแล้วมันคิ้วคิ้วอีก <laughs> หยุดเลย โอ๊ยโอ๊ยหายใจไม่ออก <laughs>
อ่ะฉันทาลิปใสๆให้
ไม่ เราไม่แต่ต้องคุกเข่าทำให้อ่ะ
เดี๋ยวนะ ฉันต้องคุกเข่า ทำงานให้เธอเนี่ย
วันนี้วันหยุดอ๋อเออใช่วันนี้ผมขึ้นทางด่วนมามันฟรีอ่ะ
อุ้ย เอาลุงนี้ฉันขึ้นทางด่วนดีกว่า
วันนี้วันอะไรอ่ะครับ
พืชมงคลปะ
ไม่วันพืชมงคลมันมัน มันมันมันหยุดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นวันชดเชยวันพืชปะ
อ้าวแล้ววันนั้นคือหยุดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้แล้ว
วันพืชมงคลนี่คือวันที่เขา
เฮ้ย
แบบรณรงค์กินพืชกันเหรอ
มีหนวดแล้วเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
ตายละ
วายแล้ว
ไม่ได้โกน
ลูกแม่เป็นหนุ่มแล้วเนี่ยตายไอ้ งั้นก็มีแฟนได้แล้วแหละ
ก็จริง รณรงค์หาแฟนนะครับ ประกาศตามหาความรัก หุยพี่เต ไม่ใช่พี่เตนะนะตะเลเต
เมมเมม
มิติใหม่
หยุดพูด
อืม มิติใหม่การไลฟ์โกนหนวด ต่อหน้าสาธารณชน สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือมันต้องมาตรงจมูกจริงๆเหรอ ฉันไม่เท่แล้วอ่ะ
จะเอาอะไรประเทศตลอด
ฉันต้องเท่สิ เมื่อวานฉันน่ารักไปแล้วเว้ย
ชีวิตเรามัน perfect อยู่แล้วหาจุดด่างพร้อยบ้าง
อ๋อ พืชมงคล นั้น เอ๊ะอะไรพืชมงคลนั้นที่ให้พระโคทำนายไง พระโคคืออะไรอะครับ
ที่เขาเป็นวัวแล้วก็กินเลือกกินนะว่าวันนี้พอพระโอพระโอจะอีทอะไรอ่ะ
อ๋อก็คือก็คือวันนี้คือวันที่เราห้ามกินวัวเหรอ
ที่หนูเคยเห็นพิธีป่ะที่มันมีแบบวัวแล้วก็แบบว่าพระโคแล้วเขาก็เสี่ยงทายว่าต้องกินอะไรปีนี้แล้วก็จะทำนายว่าสิ่งที่เขากินน่ะมันจะแบบว่าเศรษฐกิจของปีนี้จะเป็นยังไง
อ๋อเหรอมีอย่างนี้เลยเหรอไม่เคยเห็นเลย
จริงไหมเนี่ย
จริงๆจริงๆไม่เคยเห็นเลย
จริงไหมเนี่ย search ด่วน ศึกษาด่วน
คุณคิดอะไรอ่ะทำนายพืชมงคลคือวันที่พระโคจะทำนายว่าจะกินอะไร
ใช่แล้วก็มีเขา
แล้วตกลงเขาอยากกินอะไรอะครับ
ก็แล้วแต่ มันก็จะมีแบบกินไป
พระโคคือโคผู้ดี
ก็ใช่นะก็แบบเป็นลักษณะที่ดีใช่ไหมเป็นตัวแทนใช่เป็นตัวแทนของโคทั้งหมด
โคติดแกลม
feel ประกวดมิสโคไง
อ๋อก็คือเขาจะเลือกว่าวันเนี้ยจะอยากกินอะไรเพราะว่า feel บุฟเฟ่ feel บุฟเฟ่
เลือกกิน เลือกกินละ เอาแล้ว
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้า
อยากรู้จักอยากรู้จัก
คุณลูกค้าสนใจเข้าไลฟ์ Gemini ไหมครับ
เป็นใครอ่ะ
เอาอีกแล้วนี่เพิ่งเก้าโมงเข้ามาทำไมกันสองหมื่นคน
มีคนนะ
สองหมื่นแล้วนี่คือเก้าโมงเช้าอ่ะงง
เพราะฉันแต่งหน้า
แล้วหนึ่งในสองหมื่นมีอีกคนที่ต้องมาวันนี้ไหม
ก็ ไม่มี อีกคนหนึ่งที่ต้องมาวันนี้ กำลังกินข้าวอยู่ข้างล่าง
ต้องอย่างนี้
<laughs> กินข้าวอยู่ข้างล่าง
ไม่ทำอย่างนี้แล้วก็
โอ๊ยมาหลุด
พี่เจมส์ได้หลุดได้หลุดงานอะไรเยอะแยะแน่กูว่าพูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ไม่หลุดเลยครับ ตื่นไปทำงานค่ะหนู นี่เอาก็นี่ไงผมอยู่ที่ทำงานพี่เต อ้วงทำงานทุกวันเลยทำงานทุกวันอย่างนี้มาประมาณสองสามปีติดแล้วจ้า
โอ้โห
มีให้ให้มันได้อย่างนี้ทุกปีเถอะ หลุดมาหนึ่งนะ อะไรอ่ะ
จะตก
อ๋อตรงนี้มันเป็นไอ้นี่นี่ว่า
หลุม กูเกือบแล้วอุ้ยตายแล้วใจหายแวบ
โอ้ยตกใจตกใจ
ในวันที่ขีด
อุ้ยเบคเบคมาดูเบคมาดู สวัสดีจ้าเบคจ้าอุ้ยสวัสดีครับเอ่อคุณลูกลูกค้าลูกพี่พี่ลูกเอ่อลูกค้ารู้รู้เอ่อครับ
อุ๊ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ปิดไม่ปิด
เอ้ากดผิด นั่งดีๆนั่งดีๆ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
อยู่กับพี่แป๊บนึงนะครับอยู่กับพี่แป๊บนึง
ไม่เอาฉันอยากไลฟ์
สวัสดีครับสวยๆครับ
สวัสดีแล้ว
โอเค
ทำอะไรกันอยู่ โอ้ยโอ้ยนี่
อ๋อ บอกคือ
โคกระบือ <laughs> พระโค
ใคร
ตื่นเช้าสุดๆทำงานจ้า
เบก้าเหรอ
ใช่แล้ว เออทำไมถึงทำไมถึงไอจีชื่อเบกก้าทั้งนี้ชื่อเบกกี้
เอออย่างชื่อ จุมุเลย
ไอ้จูมูนั่นมันแมว
อุ๊ย
อุ้ยพี่ต่อ พี่ต่อ พี่ต่อทรพ พี่ต่อทรพ พี่ต่อทนพ.
อี น่ารักสุด
แล้วเธอก็ไปส่องเขาไปเรื่อยไปเปื่อย ฉันแต่งหน้าพี่ต่อตอนอายุเท่าเธอเลยนะ
ๆฮะ
จริง
พี่ต่อเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าผมเลยเหรอ ว่าแต่เขาก็อยู่มานานแล้วเนาะเออใช่ใช่ใช่
อ่ะฮอร์โมนไง สมัย skinhead นะฉันแต่งหน้าเขานะ
เออว่ะ
ฉันยังอยู่มาถึงแต่งหน้าเธอจนได้เอ้ามันโกนไม่หมดอะหนวดเนี่ย โอ้ตาย
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
เต็ม
อุ้ย
ห้านาทีเมมเมม
นี่ไง สวัสดีจ้าเบค
สวัสดีค่ะ
โกนหนวดให้เบคดูได้ไหม
กินข้าวจัง
โกนหนวดให้เบคดูได้ไหม
เบคมี
เยอะเกิน
เลียวสุด
เรียวเกินทำอะไรอยู่เนี่ยนี่กำลังไปไหนจ๊ะ
กำลังไปทำงานเพิ่งตื่นเลยเนี่ย
นี่ไงโชคชะตาเดียวกัน โอ้โหสภาพยังไม่ตื่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ยัง เพิ่งตื่น
เฮ้ยเฮ้ยเอาออกละดีมาก
ขึ้นรถทีเดียวนอน
นี่ ทำในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
โอเค ยังดียังไม่ต้องออกต่างจังหวัด
ทำไมอยู่ต่างจังหวัดหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี้ยคือแบบชอบชอบไปถ่ายในโลที่ไกลๆแล้วร้อนๆอ่ะช่วงนี้เมืองไทยร้อนมาก
จริงออกกองแล้วจะเป็นลมอ่ะ
อ๋อเออช่วงนี้ยังออกกองอยู่นี่หว่าใช่ ตาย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 เป็น heat stroke ได้เลยนะเนี่ย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคลิปน่ารักแน่
ถึงนั้นเออ
ไม่เอาวันนี้ขอหล่อได้ไหม
ทำไมไม่มีฟิลเตอร์เลย
เอาฟิลเตอร์มาริโอไปซะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่มีเลยอ่ะวันเนี้ย แบ่งมาหน่อย
ได้เดี๋ยวส่งไปให้ โอ้ยนี่ ไปเออเดี๋ยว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 อีก หนึ่งอาทิตย์จะมีคอนเสิร์ตแล้วไปดูไหม
วันไหน
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าไม่รู้คอนเสิร์ตตัวเองด้วย
อยู่ปะเนี่ย
สิบแปดสิบเก้า
เพราะอยู่ฝรั่งเศส
ติดแกลมมากไปทำอะไรอ่ะ
เพิ่นว่าเรากลับบ้านเด็กว่า
ไปคาน
อื
ไปขาย
ม
โอ้
ไปเลยเออว่ะใช่
ติดแกรมปะ
ดีจังเลย
ไปกับนี่นี่ว่าอีไว้ไง
ขอไปด้วยได้ไหม
ไปดีดี
หนีคอนเสิร์ตแล้ว
แล้วอันนี้มาไหมเดือนเดือนหน้าสองเดือน จุลาย
อะไรนะ
ที่บอกว่าพรีเมียร์มาปะ
อ๋อคือตอนเนี้ยติดงานแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่างานเสร็จกี่โมงเดี๋ยวถ้าถ้าเสร็จงานทันแล้วเดี๋ยวไปนะจ๊ะ
ได้ครับ
เอ้ยปกติ นี่ไม่ขับรถเองไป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 ทำงานกันเนี่ย
อืม ไม่ขับไม่ขับ
เฮ้ยดีอ่ะ
ยังขับไม่เป็นเลย
สบายเลย จริงจังวะเนี่ยยังขับไม่เป็นเหรอ
ใช่
โอ้โหยูเบบีมาก น้อง
อ้าว
น้องเบค
ยังไงคะน้องเจมน้องเจม
เออน้องน้องเบคโอ้โหขับขับรถไม่เป็นตายแล้วตาย
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าขับในซีนได้นะแต่เบรกแรงหัวทิ่มนิดนึงใช่
ขับในซีนได้ คือมีใบขับขี่หรือยังตอนนี้มีใบขับขี่หรือยัง ยังไม่มีด้วยตายแล้ว
ไม่แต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 ่ปีนี้ปีนี้จะขับให้ได้ปีนี้อยากซื้อรถ
อ่าโอเคตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี
ใช่
ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าโอ้โห
ครับน้องเจมส์ครับอ๋อหรือต้องเรียกว่าพี่เจมส์
ใช่ใช่ใช่น้องเบคโถเอ้ยน้องเบคยังขับรถไม่เป็นเลย
เธออายุสิบเก้าเนาะ
ใช่เอ้ยจะยี่สิบแล้ว อีกเดือนเดียวจะยี่สิบแล้วจะโตแล้วนะจ๊ะ
จะยี่สิบแล้วเหรอ
ใช่อ่ะ
ดีใจด้วยนะ
จะยี่สิบแล้วเหรอทำไมตอนนี้มันดูมันดูอายุเท่าไหร่
ก็ดูเท่ากันนะ
อ่ะ แปลว่าดูโต
เขาไม่กล้าพูดพูดว่าติงตองหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ นี่เรายังไม่ได้ไปตีกอล์ฟกันเลยเนี่ย
ใช่ว่างวันไหนว่างหรือเปล่า
นั่นน่ะสิว่างวันไหนพอหลังคอนเสิร์ตก่อนน่าจะน่าจะน่าจะว่างขึ้น
คอนสิบแปดสิบเก้า
เจ๊ก็ว่างหรือเปล่า
ว่างว่างแต่ปิดกล้องปิดกล้องไปเรื่องนึงแล้ว
ใช่คอนเสิร์ตสิบแปด อ่าก็คิวขึ้นแล้ว
ใช่ได้คิวขึ้นแล้วจะไปตีกอล์ฟไปตีเทนนิส
ได้เลย ได้เลยเดี๋ยวไว้นัดวันกันแต่ขอขอเป็น night golf นะเพราะว่าถ้าถ้าตอนกลางวันน่าจะตาย
Heat stroke
อืมใช่ ช่วงเนี้ยอากาศเมืองไทยอ่ะเมื่อเออเมื่อวานอ่ะไปเช็คมาสี่สิบเอ็ดองศา
จริง and and I บอกว่า it feels like fifty degrees
นั่นไง feels like fifty degrees เลยอ่ะตายอ่ะตายได้เลยอ่ะ
degrees
อะไรนะ ยอมไหมอ่ะ เอ้ย ปกติปกติเบคเบคแต่งหน้ากับใครอ่ะ
ปกติแต่งกับพี่ไม้
พี่มายเหรอไม่ไม่เคยแต่งด้วยเลยเคยแต่งกับพี่ต้องปะ
คิดว่าเคย
รู้จักรู้จักพี่ต้องปะ พี่ต้องเอาหน้าวันนี้เลย
หนูแต่งได้ที่หนูแต่งหน้าหรือยังเนี่ย
พี่ฟังเรารู้จักกันปะ
แต่งแล้วหล่ออ่ะ
หนูทำอะไรกัน
นี่พี่ต้องช่างแต่งหน้ามือหนึ่งเมืองไทย จ้างได้นะครับ
โอ้โห
เจอตั้งหลายทีแล้วไงเบ๊
ขายเก่ง
เจอพร้อมปีนเจอพร้อมพี่ไหวอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แม่เนี่ย ผู้จัดการวีนละเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปเอ่อแต่งหน้าก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
ครับไว้ไว้ไว้นัดกันนะจ๊ะ
คอนเสิร์ต
ถ้าบอกถ้าจะไลฟ์ก็ไม่ตั้งโทษจะ
ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่เห็นนี่ไงใช่ปะ